เมนูทำง่ายใครๆก็ทำได้ค่ะ ไก่ตะเกียบทอดเกลือกรอบนอกนุ่มในปรุงน้อยอร่อยหนักมากไปทำกันค่ะ ปีกกลางไก่ 500 กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดครึ่งเหมือนในคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัวหมักกันได้เลยค่ะ เราจะหมักง่ายๆนะคะ ด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ปริมาณก็ตามชอบ แล้วก็นวดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน 1-2 นาทีค่ะ หลังจากนั้นใส่แป้งทอดกรอบ 3 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเย็นจัด 100 ml แล้วก็นวดผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วใส่เกลือป่นลงไปอีกครึ่งช้อนชานะคะ เนื้อแป้งของเราจะได้มีรสชาติ แล้วก็นวดให้เข้ากัน หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้ค่ะ นำเข้าตู้เย็นหมัก 15 นาทีค่ะ หมักไก่ครบเวลาแล้วไปเตรียมตั้งเตากันค่ะ เราจะทอดไก่ด้วยไฟกลางนะคะ น้ำมันสำหรับทอดเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เช็คว่าน้ำมันใช้ได้หรือยังหยอดเนื้อแป้งลงไป เขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นอันใช้ได้ ตักเศษแป้งออกนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ไก่ของเราลงไปได้เลยค่ะ ใส่ไก่เสร็จแล้วอย่าเพิ่งคนนะ ปล่อยไว้ก่อนสัก 4-5 นาทีนะคะ แล้วก็มาคนเขา แล้วก็จับแยกชิ้นไหนที่ติดกันก็จับแยกออกจากกันนะคะ เขาจะได้กรอบทั่วถึงทุกชิ้นนะคะ แล้วก็หมั่นคนเขาบ่อยๆหน่อยนะ เขาจะได้สีสวยทั่วถึงสม่ำเสมอกันค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะเบลจะใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์นะ พอเขาเริ่มเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะ เหลืองทองแบบนี้แล้วให้ทยอยตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักไก่ขึ้นจากหม้อหมดแล้วค่อยปิดแก๊สนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะ